แล้วถ้ามันมีมดอ่ะเนี่ยเต็มเลย ฉันต้องใช้มือเดียวเพราะมือขวาฉันดูดคลิปอยู่ ประมาณนี้ โตมาให้โต แล้วก็เอาจานมาเลยค่ะทุกคน อันนี้ซองเป็นของฉันแล้วกัน ของโต้อันนี้แหละ ของโต้อันนี้แหละอยู่นะ อันแรกแรกเอาอันนี้เป็นของฉันดีกว่า เอาอันนี้เป็นของโต้ ไม่เอาอ่ะ เราเล่นเราเล่น ทำไมได้ใส่ว่าทำไมฉันเลือกเยอะๆทำไมมันมีโมด้าเนี่ย ดูดิ 3-4 ตัวเนี่ย แย่มาก ขั้นแรกให้เราต้องมาก็เอาอันนี้ลงไปก่อนค่ะทุกคน แล้วก็เอาอันนี้ไปให้โต้เป็นผงมากนั่นแหละ โอ้ย ไม่ถนัด นี่ไง แล้วก็ไปให้โต้ โต้ มาเอา เดี๋ยวเราให้ของโต้เสร็จก่อนค่ะทุกคน เราจะมาต้มของฉันต่อ คือฉันน่ะจะทอดแบบผัดเลย ฉันไม่ทอดแบบธรรมดา เพราะแบบธรรมดามันไม่อร่อยอ่ะ อร่อยแต่ฉันให้8คะแนนเนาะ แต่ถ้าเป็นผัดอ่ะฉันให้ 9.7 คะแนน เพราะว่าฉันชอบมาก เพราะมันอร่อยอ่ะ เดี๋ยวขอต้มให้โต้เสร็จก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะเอามาม่านี้ไปผัดดีกว่า ก็ถ้า <coughs> คลิปไหนอ่ะมีเพลงแบบดังๆอ่ะ หรือว่ามีเพลงมากๆอ่ะ ทุกคนอาจจะต้องพูดเยอะค่ะทุกคน เพราะไม่เช่นนั้นอ่ะ เพลงอ่ะจะติดลิขสิทธิ์แน่ เพลงติดลิขสิทธิ์ค่ะทุกคน พอเพลงติดแล้วก็เพลงจะติดลิขสิทธิ์เลย ต้องแสดงว่าต้องพูดแบบดีๆค่ะทุกคน เพลงติดลิขสิทธิ์แน่ ถ้าพูดน้อยแล้วว่าเพลงมันมาเยอะๆอ่ะ โอเคให้มันโต้เสร็จก่อน ตอนนี้โต้มาของโต้เสร็จแล้วต่อไปของฉันบ้าง ให้เปิดแก๊สเลยค่ะทุกคนไม่ใช่เปิดน้ำ แล้วก็ให้ปิดน้ำด้วยค่ะทุกคน เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเปลืองน้ำ ค่าน้ำนี่น่าจะ 200,000 บาทอะแพง แต่ยังไงก็จ่ายได้เพราะเป็นตังค์ทั้งหมด35 ล้านล้านเนาะ ให้ใส่มาลงไปเลยที่ใส่ไปแล้ว ต่อไปแล้วเราก็ต้องใส่ผงแบบนี้ค่ะทุกคน เพราะว่าเราจะต้องผัดต่อ เดี๋ยวใส่ดีกว่าว่าจะเป็นยังไง เย้ใส่ไปแล้วนี่ไงใส่ไปแล้ว ต่อไปก็อันนี้ค่ะทุกคนน้ำมัน ใส่ลงไปแล้วนี่ไงต่อไปก็ เป็นพริกป่น <coughs> พริกใส่แล้วต่อไป น้ำตาล เอาน้ำตาลหมดเหรอต่อไป ซอสคูไลท์ ให้เราใส่ไปเลย ใส่ประมาณช้อนหนึ่งค่ะทุกคน เพราะถ้าใส่เยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะไม่ดีค่ะทุกคน อันนี้คือไม่ต้องใส่แล้วเนี่ยเพราะมันขมต่อไปของเค็มบ้าง อุ้ยใส่เยอะเดี๋ยวเค็มเพราะว่าน่าจะมีความเค็มอยู่แล้วค่ะทุกคนต่อไปอันนี้ เสร็จแล้ว โอ้แบบเบิ่มๆเลยอ่ะโอ้ยสุกพอดีเลย ใส่เสร็จพอดีเลยเดี๋ยวขอ คือเราเพิ่งเอาน้ำซุปของมาม่าเอาไปใส่อันนี้เลยค่ะทุกคนใส่ประมาณ1ช้อน ต่อไปเสร็จปุ๊บแล้วก็เปิดแก๊สค่ะทุกคนเปิดแก๊ส แล้วก็เอาที่คนให้เข้ากันค่ะทุกคนทุกอันเลย โอ้ยน่ากินอ่ะ โอ้ยน่ากิน โห กลิ่นหอม หอมมากเลย ถ้าขึ้นฟองแล้วค่ะทุกคนให้เราใส่มาม่าไปเลย ผัดเลยค่ะ ผัดเลย ไม่รู้จะใช้เวลากี่นาทีค่ะทุกคน ปิดแก๊ส เพราะว่าเสร็จแล้ว เพราะไม่งั้นมันไหม้ค่ะทุกคนเดี๋ยวมันไหม้ มาม่าไหม้แน่ ว้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเอามดออกก่อนมดก็เต็มเลยอะ ต่อไปก็ใส่ลงไปเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวใส่ลงไปเลย โอ้ยกลิ่นหอมมากเลย ที่แบบน่ากิน นี่ก็คือเสร็จแล้วค่ะทุกคนสำหรับมาม่าของผัดแล้วมากินกันดีกว่าว่าจะอร่อยขนาดไหน ซึ่งเราก็เตรียมน้ำแล้วค่ะทุกคนว่าแก้ความเผ็ดค่ะทุกคนว่าฉันอะใส่พริกป่นมากเกินไปก็เลยน่าจะเผ็ดแหละ น่าจะเผ็ดแต่นี่อร่อยอยู่แล้วเดี๋ยวถ้าเตรียมข้าวดีกว่าเพราะไม่ใช่นั้นถ้ากินไม่อิ่มแน่ ว้าวเตรียมข้าวมาแล้วเดี๋ยวไปกินกันเลยดีกว่าค่ะ กินกันเลยดีกว่า มาแล้ว ค่ะทุกคนมากินกันเลยดีกว่า